สวัสดีครับ เอกครับณภัชพงษ์ตันทวนิชยินดีต้อนรับสู่ Rolls-Royce Motor Car Bangkok ครับ สำหรับ Rolls-Royce คันสีขาวสวยงามที่จอดอยู่ข้างผมจะเป็นรุ่น Black Badge Ghost ครับ ความสวยงามของ Black Badge Ghost ในวันนี้ที่นำมาเสนอด้วยสีพิเศษ เป็นสีขาว Arctic White ครับ บวกกับการตกแต่งลาย Black Chrome และคาร์บอนไฟเบอร์ weave ที่ถักทอเป็นลายเส้นสวยงามภายในตัวรถที่เราตกแต่งเป็นวีเนียร์ พร้อมกับขุมพลังของตัวรถ สิบสอง สูบ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี twin turbo ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ เก้าร้อย นิวตันเมตรครับ ก่อนที่เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมภายในรถ ขออนุญาตแนะนำ coach line ครับ เป็นลายเส้นจากมิสเตอร์มาร์คอต เป็นบุคคลเดียวของ Rolls-Royce ครับ ที่บรรจง paint สร้างสรรค์ลายเส้นด้วยแปรงพู่กันขนหางของกระรอกครับ พร้อมกันนี้ตัว Ghost Black Badge เรามีเทคโนโลยีรักษาความปลอดภัยค่อนข้างสูงและครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเซ็นเซอร์โซนาร์ระบบสัญญาณวิทยุรวมถึงระบบขับเคลื่อนที่ทรงประสิทธิภาพ ครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนครับเข้ามาชมภายในตัวรถครับ สำหรับภายในรถ Black Badge Ghost คันนี้ครับ เราบรรจงสรรสร้างความสวยงามด้วยหนังวัวแท้นะครับ เป็นเพศผู้ อายุ หก ปีนะครับ เลี้ยงบนความสูงที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรขึ้นไป เพื่อให้ความสวยงามของหนังที่เรานำมานั้นมีความ smooth ครับ นิ่ม นุ่ม นะครับ พร้อมกับ จุดสัมผัสที่ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับมือ สำหรับตัว Black Badge Ghost ที่เรานำมาเสนอ นำมาเสนอวันนี้ครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยลายคาร์บอนวีดที่ถักทอเป็นลักษณะเฉพาะของรุ่น Black Badge Ghost ครับ ส่วนตัวประตูของตัว Black Badge Ghost เราสามารถที่จะปิดด้วยระบบอัตโนมัติเพียงสัมผัสเบาๆเท่านั้น ตรงนี้จะเป็นทั้งหมด สี่ บานเลยครับเดี๋ยวเรามาดูตรงล้อรถนะครับสำหรับตัวลายล้อเราก็จะเป็นลายพิเศษเฉพาะของรถ Black Badge Ghost รุ่นนี้ครับ ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับไฟเบอร์บวกกับตัวอลูมิเนียม เป็นแบบเฉพาะของตัว Black Badge Ghost ในวันนี้ครับ